สองรถสวยรถขุดนำเข้าราคาเบาๆ มีให้ลูกค้าสม่ำเสมอครับ วันนี้พามาชมรถขุด DOOSAN ดี เอช ห้าห้า เจ็ด สภาพสวยๆแบบนี้เลยครับคุณลูกค้า บุ้งกีสภาพสวยฟันห้าซี่ ฟันก็ยังคมถือว่าขุดดินได้ดี แล้วก็มีตะขอเกี่ยวยกของด้านหลัง คันนี้มีออปชั่นลาย piping ครับ ต่อได้ทั้งหัวแยกหัวสว่าน อาร์มยาวสวยครับ ตักขึ้นหกล้อสบายๆ ใช้งานต่างจังหวัดนะครับ งานก่อสร้าง งานรับเหมางานรับจ้างต่างๆ บอกได้เลยว่าดีเยี่ยม ขนาดกระทัดรัดกำลังดีกลางๆครับ ไม่หนักมาก ใบดันสภาพสวยนะครับ ตัวนี้ไม่มีฉีกขาดใดๆ แหกกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรเก้าสิบเซนเท่านั้นเองครับผม ใบดันมีมาให้ครบ ช่วงล่างแท็กเหล็กครับ เฟรมสวยๆ หนาๆ แบบนี้เลยฮะ ตัวเดินสวยเดิมเลย แล้วก็บอดี้ทรงบึกบึนกำยำครับ ตรงนี้ถังน้ำมันไฮดรอลิก แล้วก็ถังน้ำมันดีเซล หม้อแบตเตอรี่ ปั๊มไฮดรอลิกรูปแบบปั๊มนิ้วแล้ว ดีไซน์สวยงามทันสมัย ดูแล้วเป็นที่โดดเด่นมาก ไม่เหมือนใครครับ ด้านหลังท่อไอเสียเป็นท่อแบบไทเทเนียมด้วยนะครับผม ไม่ขึ้นสนิมแน่นอน ท่อไทเทเนียม ให้ดูโดยรวม ภายในกันบ้างครับ ภายในคันนี้ สวยงามครับผม ตู้เก๋งสภาพสวยเดิม control สั่งการด้วยน้ำมันซ้ายขวาขับง่ายครับ ผมลองขับดูแล้ว เบาะก็สภาพเดิมหมดครับ หน้าจอก็จะอยู่ทางด้านขวามือ ตัวเดิน ท่านใดที่เป็นมือใหม่ก็หัดขับได้โดยง่ายเลยนะครับ ระบบไม่ยุ่งยาก ดูแลรักษาง่าย DOOSAN ดี เอช ห้าห้า เจ็ด คันนี้พร้อมส่งฟรีให้ลูกค้าทั่วประเทศไทยครับ ท่านใดสนใจติดต่อฝ่ายขายได้เลย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ อยากดูรูปภาพและวิดีโอตรงไหนเพิ่มเติม สอบถามมาได้ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ